เอาเก็บเข้าที่ค่ะ ไว้ตรงไหน เอามาจากไหน เก็บไว้ที่เดิม
ที่เราแท้
อันนั้นของผู้ชายนะลูก ค่ะ มีแล้วมั้งพี่เต้ยมีแล้วมั้งอันนั้นอะ ไปสำรวจตรงนู้นเร็ว มีอีกไหม ฝั่งนู้นฝั่งนู้น พูดฝั่งนู้น มีอะไรบ้าง
มีหรือเปล่า
หาอะไรคะ หาอะไรอยู่คะ หืม
หาอะไร ไม่รู้
ไม่รู้ก็ดูไปก่อน อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร
ก็เป็นไง
มีอะไรบ้าง ไหนมีมี มีแมคโครไหมแมคโครอยู่ไหน อันนี้ไม่แกะนะลูก ไม่แกะ ไหนชี้แมคโครให้ดูหน่อยสิ หาดิ ข้างบน ข้างบน มีเปล่า มีแมคโครไหม นู่นไง ข้างบนนู่นไง ใช่เปล่า ไม่ปีน ไม่ปีน เดี๋ยวหล่น ไม่ได้ ไม่ได้ เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ เขาโชว์ไว้อยู่